กระตุ้นยอดขาย เพิ่มและสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า เพื่อสร้างฐานลูกค้าในระยะยาวทำยังไงได้บ้าง ไปดูกันค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการเรื่องเด่นศุกร์นี้ กลับมาพบกับน้องเกี๊ยวอีกแล้วค่ะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube GrabMerchantTH กันก่อนนะคะ จะได้ส่งต่อเรื่องราวดีๆ ให้กับพี่ๆคนอื่นรู้กันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ในวันนี้นะคะ เกี๊ยวค่ะจะมาแนะนำพี่ๆเกี่ยวกับวิธีการเพิ่มประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าที่ซื้ออาหารร้านพี่ๆค่ะ และแน่นอนว่าสิ่งที่พี่ๆต้องทำนั่นก็คือการตรวจสอบคุณภาพอาหารและบรรจุภัณฑ์ก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าเสมอค่ะ ซึ่งเรามีหลักๆทั้งหมด สาม สิ่งสำคัญค่ะที่พี่ๆ partner เนี่ยจะต้องเช็คให้ดีก่อนเสมอ อย่างแรกนะคะ ต้องดูว่าอาหารของพี่ๆเนี่ยมีสิ่งแปลกปลอมเจือปนหรือเปล่าค่ะ อย่างที่สองนะคะ วัตถุดิบที่พี่ๆใช้ปรุงอาหารเนี่ยจะต้องไม่เน่าหรือเสียนะคะ และอย่างที่สามค่ะ อาหารของพี่ๆเนี่ยเช็คให้ดีก่อนว่าปรุงสุกดีหรือเปล่า นั่นเองค่ะ และนี่คือ สาม ข้อจำให้ขึ้นใจง่ายๆที่พี่ๆต้องเช็คให้ดีก่อนเสมอค่ะ และแน่นอนค่ะ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานนะคะ และสุขอนามัยที่ดีทาง Grab เขามีโครงการค่ะ โครงการตรวจสอบคุณภาพร้านค้า หรือ Merchant Audit Program นั่นเอง โครงการนี้คืออะไรเดี๋ยวจะบอกให้ฟังค่ะ โครงการตรวจสอบคุณภาพร้านค้านะคะ หรือว่า Merchant Audit Program เนี่ย คือโครงการที่ทาง Grab ค่ะ จะเข้าไปช่วยดูแลและให้คำแนะนำพี่ๆ partner ร้านอาหารค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขอนามัยในการปรุงอาหารนั่นเองค่ะ เพื่อเพิ่มประสบการณ์ที่ดี และสร้างประสบการณ์ที่ดีแก่ลูกค้าของเรานั่นเอง แล้วถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจว่าอุ๊ยแล้วทาง Grab เนี่ยเขาจะตรวจสอบอะไรบ้าง หรือว่ามีรายละเอียดอย่างอื่นอะไรบ้าง สามารถเข้าไปเช็คได้ที่นี่เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท grab merchant th dot com ค่ะ slash merchant audit หรือว่าตามนี้ได้เลยนะคะ นี่ นอกจากทางเว็บไซต์แล้วนะคะ ยังสามารถเข้าไปในกลุ่ม Facebook ครอบครัวร้านค้า GrabFood เพื่ออัปเดตข้อมูลก็ได้ค่ะอ้ออีกอย่างนะคะ ถ้าอยากจะเพิ่มประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า อย่าลืมเช็ค feedback ในแอปพลิเคชัน Grab Merchant กันด้วย เพื่อจะได้พัฒนาต่อยอดขึ้นไป ร้านเราจะได้ปังปังปุริเย่ไงคะ แล้วในครั้งหน้านะคะ เกียวเนี่ยจะมาแนะนำอะไรดีๆกับพี่ๆอีก ติดตามกันได้ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเกียวด้วย แล้วไว้เจอเรื่องดีๆในครั้งหน้า วันนี้น้องเกียวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ